สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่นะครับ เรากำลังจะเดินทางไปสนามบินชาเลอรัว เพื่อต่อเครื่องไปมาร์เซยประเทศฝรั่งเศส แล้วก็ ต่อเครื่องอีกทีไป แมนเชสเตอร์นะครับ ไปเมืองแมนเชสเตอร์ไปดูบอลคู่ดาร์บี้ระหว่าง แมนยูไนเต็ดกับแมนซิตี้ครับ
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes.
ลงเครื่องมานะครับเดี๋ยวเราจะเดินไป หาแท็กซี่เพื่อไปโร รงแรมกันนะครับ ฝนตกอากาศอยู่ที่ราวๆแปดองศา อากาศแย่มากเลย ตอนนี้นะครับเพิ่งออกมาจากสนามบินแมนเชสเตอร์ แต่สิ่งที่ผมออกมาอย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมเดินออกมาแล้วเห็น ตัวใหญ่ๆครับเน่กำลังขึ้นแท็กซี่นะครับเหมือนอยู่เมืองไทยล้อพวงมาลัยคนขับอยู่ทางขวานะครับ เหมือนเมืองไทยเลย Which stadium this, sir? How how you call this stadium?
Man United.
Sorry?
Old Trafford.
Old Trafford.
Yeah, yeah. Yeah, is that where you're going tonight?
Yeah, I'm going to the match. All right, then I'll take a taxi.
Yeah, there's the city centre there. See where that big building is?
Yes, yes.
Where all them buildings are. I like to say the stadium's there. What stand are you in?
That is, that is Old Trafford. Yep.
What stand are you in? Where's your seat? What seat number are you?
Oh, I don't know actually. How long do I have to be there before the match?
Uh, if you get a ticket, make sure you're early. Have a nice walk round, no rushing. I would leave six, quarter past six.
Okay.
Traffic.
Because the match is eight o'clock, right?
Yeah, but don't forget all the crowd getting in and they search you. And you've got to get your ticket first. So I would give yourself plenty of time.
ว้าวเอาไว้ตรงนี้ มีทีวีด้วยนะ ตอนนี้ก็ออกมาจากโรงแรมแล้วนะครับ โรงแรมผมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเมืองแมนเชสเตอร์ที่คนเขาบอกกันว่า เหมือนเมืองแฮร์รี่พอตเตอร์นะ สวยมาก เป็นตึกที่แปลกตา รถเมล์เมืองแมนเชสเตอร์นะครับ สองชั้น จะว่าไปเมืองนี้ก็คนเอเชียเยอะนะครับ เห็นไฟแดงเมื่อกี้สำหรับข้ามถนน ไฟแดงมันยังข้ามกัน มันไม่เคารพกฎจราจรกันเลยวะอันนี้อากาศตอนหนึ่งตอนเที่ยง เย็นมาก Manchester Oxford Road Principal โรงละครนะครับ คนรอเยอะมาก เอ้าไฟแดงเดินมาอีกแล้วไอเนี่ย เอ้า เราเดินมั่ง คนดูละครเยอะจัง มีอาหารคีโตด้วยนะครับ ในรูปมันดูดีมากเลยคีโต อะไรก็ไม่รู้ มีผักบด มีบรอกโคลีบด โอเค ใช้ได้ ดีกว่าไม้ดีดปากนิดนึง ทีนี้เราได้กลับมานอนที่โรงแรมประมาณสักชั่วโมงกว่านะครับ เตรียมตัวพร้อมแล้วครับ เตรียมตัวแปลงร่างไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ วู้แทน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  ตอนนี้เราเพิ่งออกมาจากโรงแรมนะครับ เรากำลังจะเดินไปขึ้น tram tram ก็คือรถไฟรางบนดิน ดูร้านแฮมเบอร์เกอร์ข้างทางนะครับ อิลิคันโตนา นี่คือสามทหารเสือนะครับของแมนยูไนเต็ด สามคนที่กอบกู้แมนยูไนเต็ดให้กลับมารุ่งเรือง โดยที่ หาทีมที่จะเทียบได้นะครับสามคนนี้มีความสำคัญต่อทีมมาก จอร์จเบส เดนิสลอ และก็เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมกาสโตร์นะครับ ไปดูของที่ระลึกนะครับที่เมกาสโตร์ ใหญ่มาก เมกาสโตร์ Go the Reds! ตอนนี้เราเข้ามาในเมกาสโตร์นะครับ ว้าว มี baby baby แมนยูด้วยนะครับ โคตรเท่ แม็กโทมิเน่ วันบิซากากรีนวูด มีเสื้อย้อนยุคด้วยครับ ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆ เขาเป็นคอเก่า เห็นเสื้อตัวนี้แล้วนึกถึง รอยคีนนะครับ เห็นตัวนี้นึกถึงแบ็คแฮม มีบอลโบราณใช้เตะแต่สมัยโบราณ ของเด็ก ซื้อไม่ลงจริงๆ แพงเกิน โคตรแพงเลย Fish and Chips คนที่มาที่นี่ต้องกินอันนี้นะครับ เป็นอาหารที่เขาบอกว่า ประจำของที่นี่ไม่รู้ว่าอร่อยเปล่า ต้องชิมนะครับ Fish and Chips Fish and Chips กินข้าวแล้ว กินข้างสามทหารเสือเลย ผู้จัดการทีมในตำนานของแมนยูนะครับ ตั้งตรงนี้เลย สุดยอด ไม่มีอเล็กซ์ เฟอร์กูสัน แมนยูไม่มีวันนี้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับ เป็นเวลาหกโมงเย็น คนก็เริ่มมากันแน่นแล้ว แมตช์เตะตอนสองทุ่มนะครับ บอลแคปิตอลวันคัพ คาราบาวคัพนะครับ ไม่ใช่ถ้วยใหญ่ครับ แต่เป็นถ้วยที่ เอ่อ แห่งศักดิ์ศรีนะครับ ของสองทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พบกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ Theatre of Dream นะครับ โรงละครแห่งความฝัน นั่งตรงนี้ครับ ไปโดนผ้าพันคอไปผืนนึง อันนี้คือจากที่นั่งนะครับ จะนั่งดูตรงนี้เลย ได้ที่นั่งดีมาก แมนยูไนเต็ด โคตรใหญ่ และคลาสสิกมาก มีเสน่ห์สุดๆครับ สนามนี้มีเสน่ห์มาก นี่เป็นชั้นช่องข่าวต่างๆนะครับ ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน ที่นั่งครับ นั่งได้ทีเดียวทั้งหมด สนามสวยมาก ฝั่งนู้นคือสนาม เอ่อ เป็นอัศจรรย์สแตนของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับ ยี่สิบหก ปีเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดหก คุมทีมมา สร้างถ้วยมานับไม่ถ้วนนะครับ ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทำมา Every single one of us love Alex Ferguson.
Number fourteen, Jesse Lingard.
Yay!
Number fifteen, Andreas Pereira.
Yay!
Number seventeen, Fred. Number twenty-one, Daniel James. Number twenty-six, Mason Greenwood. Number twenty-nine, Aaron Wan-Bissaka. Number fifty-three, Brandon Williams. And the subs for United, number twenty-two, Sergio Romero. Number eight, Juan Mata. Number nine, Anthony Martial. Number twenty, Diogo Dalot. Old Trafford tonight.
Number nine, Anthony Martial.
วันนี้ก็แพ้ไปนะครับ สามประตูต่อหนึ่ง เล่นสู้ไม่ได้เลยครับ นี่เราอยู่ที่สถานีรถไฟทรัมนะครับ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด โอเค ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปดู museum นะครับ แล้วจะไปทัวร์สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เวอร์ทางขึ้นมา วอลเปเปอร์เจ๋งมาก เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง อู้เห็นแล้ว Red Cafe คาเฟ่ในตำนาน ดูดิว่ามีอะไรบ้าง มีรูปต่างๆครับเกี่ยวกับ history ของนักเตะทุกคนมีเดวิดเบคแฮมด้วย สมัยก่อนโคตรหล่อ เดวิดเบคแฮม แลนกิกนะครับ โซชา ปอนสโค รูปนี้นะครับจำได้เลยว่าในแมตช์เจอกับอาร์เซนอล เอฟ เอ ครับ เลี้ยงครึ่งสนามหลบสามคนยิงแสกหน้าเดวิดซีแมน Football Table นะครับ อันนี้คือ เคยหลายรายการแล้วครับ ที่จากเมืองไทยมามาถ่ายที่นี่ อันนี้คือโต๊ะ Ed Woodward Smiling มีรายชื่อหมดเลยนะทุกคน เจ๋งมาก นี่คือ Red Cafe ในตำนาน โรนัลโด แรชฟอร์ด อีก สิบ นาที เอ่อทัวร์จะเริ่มนะครับ ทัวร์สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดตอนนี้เราเข้ามาใน museum พิพิธภัณฑ์ของแมนยูนะ นี่คือตู้ของยุคเก่า ดูดูหนังสือ magazine โบราณ หายากมากแล้วจอร์จเบส นี่คือเบอร์เจ็ดในตำนาน รองเท้าพี่เบครองเท้าพี่เบค ยุคต้นๆเลย โอ้โห ตุ่มไซส์บาน รองเท้าโรนัลโด เจ๋ง Trophy Room ก็คือ ห้องแห่งความสำเร็จถ้วยรางวัลนะครับ ถ้วยรางวัล ในยุคโบราณมาก โอ้โห ทุกอย่างมีค่าหมดนะครับ นี่ เทพไม่เทพ ทีมเทพไม่เทพต้องดูนี่ครับ ทีมเทพอ่ะ นี่ยุคเก่า สุดยอด ตู้นี่ล้นอ่ะ แทบไม่มีที่วาง ถ้วยอันนี้ถ้วยของผู้หญิงแชมเปี้ยนชิพ นี่คือถ้วยพรีเมียร์ลีกนะครับ ว้าว อันนี้คือรองเท้าของใคร ดูไวยอร์กนะครับ ปีหนึ่งเก้าเก้าแปดหนึ่งเก้าเก้าเก้าดูไวยอร์กได้รองเท้า นักเตะ Golden Boot รองเท้าทองคำนะครับ สิบแปด ลูกในพรีเมียร์ลีกปีหนึ่งเก้าเก้าแปดหนึ่งเก้าเก้าเก้า สุดสุด อันนี้คือและนี่คือถ้วย ยูฟ่า แชมเปี้ยนคัพนะครับ นี่คือชุดแต่ละยุคแต่ละสมัยครับ ใครมีเสื้อเก่าๆยุคนี้นะครับ มีค่าหมดนะครับ
Of great talent and great desire
อันนี้ ห้องของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนะ ครับ
that way. And you know,
จะมี
fantastic experience for me. Uh, so
เหมือนสารคดี ของเซอร์อเล็กเฟอร์กู
I've answered
สัน
three questions. I'm sure you've enjoyed yourself. It's time for me to say goodbye. See you later.
Goodbye.
Can you believe it? That rascal stole my chewing gum.
So we're about to start our walk uh, around the stadium. What we're gonna be doing today, we're gonna take a walk uh, over to the scoreboard end of the stadium. We're actually gonna walk behind the goal, good photo opportunity as we walk behind the goal, and we're gonna go to our accessibility platform, which is probably the best place in the stadium for photographs.
กำลังเดินวนสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ มีไกด์นำทัวร์เยอะมากเลย เมื่อวานนั่งตรงนี้แถวตรงนี้ ดูแลดีมากนะครับ ถึงได้แชมป์สนามหญ้าสวย นี่คือสุดยอดครับณตอนนี้ เยี่ยมมากไอ้หนู สุดยอดใจเองแม่งได้ มาดูนะครับ ตอนที่พักครึ่งเขาดื่มอะไรกัน น้ำอะไร มีเรดบูลนะ น้ำตาลโคตรเยอะ ดื่มกันได้ด้วยเนี่ยนักบอลจำลองสถานการณ์เสียงของแฟน ก่อนลงสนาม
Ladies and gentlemen, a very good afternoon and a warm welcome to the fans of Drake. This is the home of the world's greatest football club. This is the home of Manchester United.
นี่คือจุดที่ผู้จัดการทีมทีมเยือนนั่งนะครับ ตรงนี้ทีม ทีมบ้านครับ home home เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนั่งตรงนู้นนะครับ นั่งตรงนู้นเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน เมื่อคืนผมนั่งอยู่ตรงนี้ นี่คือสนามที่สวยที่สุดในอังกฤษนะครับ ไม่รู้จะดีใจดีเปล่าถึงผ้ากำมะหยี่สวยจริงสวยจริง นี่ธงชาติของแต่ละคนที่มาเล่นที่นี่นะครับ ไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะมีธงชาติไทยหรือเปล่า
All right.
ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงหน้า สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกฝั่งนะครับ ฝั่งสแตนของเซอร์อเล็กซ์ ฟอร์กูสันนะครับรูปปั้นเซอร์อเล็กซ์ ฟอร์กูสัน มาทริปนี้มาคนเดียวครับ สนุกดีมากเลยครับ รูปเกมเมื่อวานอาจจะไม่เป็นที่น่าพอใจ ไม่เป็นไรครับ ครึ่งหลังถือว่าทำได้ดีมาก การทัวร์ครั้งนี้เป็นทริปที่น่าสนใจนะครับ ได้ทัวร์กับพิพิธภัณฑ์ museum ของแมนยูไนเต็ดมีไกด์พาทัวร์รอบสนาม พาเดินสนามดูสนามดูห้องแต่งตัว ตอนนี้ผู้จัดการทีมของแมนยูก็คือโอเล่กุนนาร์โซชานะครับทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่ เพราะว่าทีมได้มีการแต่งเยอะมากนะครับตอนนี้เมื่อคืนยืนดูเซอร์อเล็กซ์ ฟอร์กูสันหน้าแดงดูเหมือนไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ในการมาของผมครั้งนี้ก็เป็นการทำตามความฝันนะครับ ตั้งแต่วัยเด็ก เจ็ดแปด ขวบ สมัยก่อนไม่ได้ดูกันง่ายๆตามทีวีไม่มีฉายครับต้องไปดูตามร้านหมูกระทะ อะไรเงี้ยครับ ความชอบอะครับมันก็เลยต้องมา เดี๋ยวต้องกลับมาอีกครับที่นี่กลับมาแน่นอน เพราะว่า ครั้งนี้ได้ได้มาเรียนรู้กับความยิ่งใหญ่ของสโมสรแมนยูนะครับเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่และเขาเรียกว่าขลังมากๆ สนามแห่งนี้มีเสน่ห์มาก ถึงจะเป็นสนามที่เก่า แต่ก็ยังเป็นสนามที่มีมนต์ขลังนะครับ ทุกทุกคนจะเรียกสนามที่นี่ว่า The Theater of Dream ก็คือโรงละครแห่งแห่งความฝันนะครับ โอเค แล้วเจอกันครั้งหน้านะครับ ครั้งนี้ต้องบ๊ายบายครับ จบทริปนี้เรียบร้อย ต้องไปให้ทันเวลาขึ้นเครื่องครับกลับเบลเยียมครับ ยิงตรงบรุสเซลส์ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
Glory, glory, Man United. Glory, glory, Man United. Glory, glory, Man United. As the Reds go marching up, up, up.